สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ หนึ่ง สอง สาม สวัสดีนะครับนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการดูดวงชะตารายวัน นะครับ หรรษามหาสนุกนะ ประจำในวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ขึ้น สิบสาม ค่ำเดือน สาม ปีชวดตามปฏิทินโหรนะ วันนี้สามารถทำการมงคลได้นะครับ จะออกรถขึ้นบ้านใหม่ นะ เปิดร้านเล็กๆ สามารถทำการมงคลได้ในวันนี้ ให้คุณใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะครับ ถ้าใครต้องการที่จะหาฤกษ์ที่ดีจริงนะ ก็ ติดต่อมาหาอาจารย์ได้นะครับ จะได้ตรงกับในดวงชะตา นะ โอเคนะ อันนี้จะมาพูดถึงในเรื่องของ ความฝันกันก่อนเลยนะครับ สำหรับผู้ที่ฝันในขึ้น สิบสาม ค่ำ ฝันในขึ้น สิบสาม ค่ำเนี่ยนะ ความฝันจะเป็นเฉพาะในเรื่องเดียวคือเรื่องแต่งงานนะ เพราะฉะนั้นฝันในเรื่องอื่นเนี่ยเชื่อบ่ได้กา เชื่อบ่ได้กานะ ต่อมานะ มาพูดถึงใส่เสื้อผ้าประจำวันนะครับ ใส่เสื้อผ้าชุดใหม่ประจำในวันจันทร์วันนี้ ท่านรักมากนะ ทำให้คุณเนี่ยมีเสน่ห์ในตัวเอง สระหัวใหม่ในวันจันทร์ก็มีลาภ ตัดผมใหม่ในวันจันทร์ก็มีลาภ ตัดเล็บวันจันทร์มีลาภ ทาน้ำมันในวันจันทร์เจริญรูปงามดี นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้คุณก็จัดให้เต็มที่ไปเลยนะ barber bubble จะเสริมสวยอะไรก็ว่าไปตามสบายใจชอบไปเลย นะครับ มาถึงช่วงเสี่ยงเซียมซีประจำวันกันก่อนเลยนะครับดวงชะตาในวันนี้นะจะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับ มีหลายศาสตร์ให้เลือกสรร <laughs> เซียมซีของจีน นะเออดังนั้นเซียมซีในวันนี้เขย่าก่อนติ้วติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ได้ใบที่สามสิบแปดนะถือว่าโชคชะตาของท่านในช่วงนี้เป็นช่วงที่ดี กิจการการงานก็เจริญรุ่งเรืองทำอะไรก็ประสบผลความสำเร็จนะครับ มีผู้คนคอยให้การช่วยเหลือสนับสนุนในดวงชะตาของคุณ สิ่งที่คาดหวังในช่วงนี้ นะครับ ก็จะรับการสนับสนุนส่งเสริมทำให้ท่านสมหวัง ความรักก็มีความราบรื่น มีความสุขสมหวังตามที่ต้องการ ธุรกิจ การค้าขายของท่านนะครับ ในช่วงนี้จะได้รับผลตอบแทนที่สูงนะ ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ การงานที่รอคอยหรือสมัครงาน นะครับ ท่านมีโอกาสนะได้งานทำตามที่ที่ต้องการ เพราะว่ามีคนช่วยเหลือ สนับสนุนคุณ นะครับ อันนี้ก็มาดูในเรื่องของคะแนนสอบการแข่งขันต่างๆต่างๆนะ วันนี้ในเรื่องของคะแนนสอบของคุณก็ถือว่าได้คะแนนที่ดีเยี่ยมเลย นะครับ ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคะแนนสอบต่างๆ ถือว่า ได้คะแนนที่ดีนะครับ โอเค นะ เพราะฉะนั้นท่านใดสนใจนะครับ ที่จะดูดวงชะตากับอาจารย์นะ ก็ติดต่อมาได้นะครับ ตามข้อมูลต่างๆ ไลน์ ไอ ดี นะ เพราะฉะนั้น ไอ ดี ไลน์ ของอาจารย์นะ ไม่มีแอดนะ เออ ไอ ดี ไลน์ ที่มันสามารถโทรได้เนี่ย คุณคุณก็กด หนึ่งห้าห้าหกห้าหกเก้าเก้า นะครับ เออ ไลน์เนี้ยติดต่อเข้ามามันสามารถโทรคุยไลน์ได้ แต่อีกไลน์หนึ่ง ไลน์แอดนะ S S Y F หนึ่งสองห้าสี่ P นะครับ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณต้องดูนิดนึงนะ บางทีไลน์ มันจะมีไลน์แอดอันเก่าอ่ะ นะ ที่อาจารย์ยังเข้าของไลน์ตัวเองไม่ได้เลยนะ เออ ถ้าใครติดต่อไปแล้วอาจารย์ไม่ทักกลับ เงียบอะไรเงี้ย ให้คุณติดต่อมาทางไลน์นี้ นะครับ สองไลน์เนี่ย หรือทักมาทาง Facebook ก็ได้ นะ เออ ในดวงชะตา โอเคนะครับ หรือถ้าใครต้องการที่จะบูชามหายันเสริมดวงชะตาต่างๆ ทั้งในเรื่องของหน้าที่การงานตำแหน่ง นะ การเงินโชคลาภความรัก นะครับ สุขภาพร่างกายต่างๆ ก็ติดต่อมาได้ นะครับ โอเค มาถึงช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาว Today Day กันเลยนะ ปรากฏการณ์ผ่าดาว Today Day ในวันนี้ นะครับ เนื่องด้วยอิทธิพลของดวงชะตานะ วันนี้ดวงของคุณเนี่ยจะมีโอกาสที่ดีจะมีเสน่ห์ ต่อคนทั่วไป นะครับ ผลบุญก็จะสนับสนุนส่งเสริมคุณประสบผลความสำเร็จ วันนี้คุณมีโอกาสได้พบเจอแต่ในสิ่งที่ดี นะครับมีความสุขนะมีธรรมะในหัวใจ ในเรื่องของการเงินนะครับจะมีโชคลาภลอยเข้ามาอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน ทำให้คุณเนี่ยประสบผลความสำเร็จมีความสุข เพราะฉะนั้นวันนี้คุณจะต้องคิดให้ดีเข้าไว้โชคลาภจะเข้ามาหาคุณ นะครับ ส่วนในเรื่องของครอบครัวนะญาติพี่น้องให้ระวังในเรื่องของการสูญเสียพลัดพรากนิดหนึ่ง นะในเรื่องของบริวารหรือบุตรหลานเนี่ยอาจจะนำความเดือดร้อนมาให้ นะครับหรือคุณอาจจะมีแรงกดดันมีเรื่องหงุดหงิดอะไรเกี่ยวข้องกับบุตรบริวารของคุณ ก็ได้นะครับวันนี้ขับรถขับราบนท้องถนนนะต้องระมัดระวังอารมณ์และความรู้สึกนิดนึง นะคุณอาจจะอยู่ไม่ค่อยติดที่นะครับอย่าไปนู่นไปนี่นะ ในเรื่องของความรัก ก็ถือว่ามีความสุขดี นะครับคุณมีโอกาสนะที่จะได้ทำกิจกรรมร่วมกับคนรักคู่ครองก็มีความสุขดี นะสุขภาพร่างกายก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะครับตรวจเช็คทางช่องท้องนิดนึง นะเออในดวงชะตาของคุณ นะครับวันนี้อิทธิพลดาวพระจันทร์ก็ย้ายราศี ดาวจันทร์ย้ายเนี่ยเวลา เก้าโมงยี่สิบนาที เพราะฉะนั้นจันทร์ย้ายเข้ามาอยู่ในภพ อ่ามาอยู่ที่ราศีเมถุน นะครับ ในดวงชะตาเนี่ยอยู่หน้าอุดหนึ่งตำแหน่งเขาเรียกเป็นอุจจาภิมุข จึงทำให้บุคคลนะครับคนคนนี้ นะจะเป็นคนที่คิดอะไรได้ได้ยาวไกลคิดล้ำหน้าคนอื่นเสมอ ในดวงชะตาถ้าพื้นดวงดีนะคิดได้ยาวไกลมีคนสนับสนุนส่งเสริม นะครับถ้าพื้นดวงไม่ค่อยดีมีปัญหา คิดยาวไกลเกินไปก็มีคนอิจฉาริษยา นะมีอุปสรรคมีคนคอยขัดแข้งขัดขวางคุณ ในสิ่งต่างๆนะครับเออเพราะฉะนั้นดาวจันทร์อยู่ในเรือนดาวพุธดีเป็นดาวคู่มิตรแห่งเจ้าเสน่ห์ นะครับเล็งกับชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยนะ ถือว่ามีโอกาสได้รับการติดต่อสื่อสารแล้วก็มีโชคลาภเข้ามามีลาภปะ นะครับ โอเคอันนี้ ปรากฏการณ์ผ่าดาว todayว่าไปแล้วนะ จะมาพูดต่อเลยนะครับ ลัคนาทั้งสิบสอง ราศีนะเพราะฉะนั้นดวงในวันนี้สีที่ควรเว้นเลยให้เว้นสีแดงเพราะสีแดงไม่ดี นะครับสีที่ดีประจำวันเนี่ยก็จะมีสีเหลืองสีขาว สีม่วงสีส้มสีฟ้าเป็นต้นนะครับสีที่ดีที่สุดเลยในวันนี้คือสีม่วง นะครับวันนี้สีที่ดีที่สุดสีม่วง แต่ถ้าดวงชะตาใครในช่วงนั้น ม่วงไม่ดีคุณก็ไม่ต้องใส่ม่วงก็ได้คุณไปใส่สีอื่นเยอะแยะ <laughs> คุณก็ไปเลือกใส่เป็นมูลลากอะไรเป็นมนตรีอะไร เออไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคใดๆ ในดวงชะตานะคุณไปเลือกใส่สีเขียวก็ได้ ถ้าในปีนั้น นะช่วงนั้นคุณไม่ค่อยดีคุณก็ไปเลือก นะไป ทางอ้อมอะประมาณเนี้ยนะไปใส่สีเขียวก็ได้ไปใส่สี ส้มก็ได้ นะ แล้วก็สีที่รองลงมาในวันนี้คือสี ฟ้าน้ำทะเลนะครับทิศที่ดีประจำวันก็จะมีทิศ ตะวันตกเฉียงใต้แล้วก็ทิศเหนือเป็นทิศที่เป็นมงคล นะเพราะฉะนั้นชาวราศีเมษวันนี้ในเรื่องของการงานเนี่ย ดาวพระเสาร์ก็ยังอยู่ในภพกัมมะ นะครับหมายถึงการงานคุณก็จะมีความมั่นคงที่ดี นะครับวันนี้เนี่ยสมัครงานได้งานประสบผลความสำเร็จสมหวัง นะครับโอกาสในเรื่องของการงานจะมีโชคลาภและมีความสำเร็จ สมัครงานก็มีโอกาสได้งาน นะครับหรืองานเก่าๆเดิมๆหรือสิ่งอะไร ต่างๆเนี่ยนะ ดาวเสาร์เกี่ยวข้องกับของเก่าของ เดิมๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะนำโชคนำลาภหรือสิ่งที่ดีๆมาให้กับคุณในดวงชะตา นะหรือบางคนอาจจะลืมไปแล้วว่าเอ๊ะเงินไม่รู้ จะได้คืนหรือเปล่าอยู่ดีเขาเอาเงินมาให้คุณเฉยเลยแต่ถือว่าเป็นของเก่าอะโชคดี ส่วนในเรื่องของ อ่า ความรัก นะครับดวงทุนเนี่ยดาวพระศุกร์ก็อยู่ในภพสุภะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคู่เป็นเพื่อนนะคู่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนดีในดวงชะตา นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ ราศีพฤษภเนี่ยดาวศุกร์ตนุไปอยู่ในภพมรณะ นะในดวงชะตาเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นคุณมีเกณฑ์การเดินทางไกล ระวังในเรื่องของสุขภาพ นะครับระวังลมพัดลมเพในดวงชะตาของคุณ นะส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ย ดาวพระพุธก็อยู่ในภพสุภะนะครับวันนี้ทำธุรกรรมก็ผ่านประสบผลความสำเร็จ นะในเรื่องของงานของคุณเนี่ยอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยก็ต้องใช้ความอดทน ขยันให้มากถึงจะดี นะครับในช่วงวันนี้เนี่ยเพื่อนฝูงและสังคมสนับสนุนในเรื่องการเงินให้กับเจ้าชะตา นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี เมถุน ชาวราศีเมถุนเนี่ยดาว ประจำตัวเนี่ยตนุก็ไปสถิตอยู่ในภพมรณะมีเกณฑ์การเดินทางไกล นะครับในดวงชะตาเนี่ยต้อง อ่าระมัดระวังนิดนึงเกี่ยวข้องกับคนเล่นของใส่ นะคุณอาจจะมีสัมผัสพิเศษอะไรก็แล้วแต่ นะครับวันนี้ดาวจันทร์ก็ถือว่าได้เงินในดวงชะตา นะกระดุมพระคุมรักหมายถึงเงินวิ่งเข้ามาหาคุณ นะครับแต่ถือว่าเป็นผลดีในดวงชะตาได้เงินนะ ในเรื่องของ ความรักนะครับดาวพระพฤหัสบดีก็อยู่มรณะความรักไม่ค่อยดีนักในดวงชะตา นะการงานก็ยังไม่ค่อยนิ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีเกณฑ์การเดินทางเรื่องงาน นะการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายต่างๆถือว่าดีให้เปลี่ยนไปเลย อย่าไปคิดมากนะครับถ้าคุณไม่ไม่ยอมเปลี่ยนงานมันจะหนักกว่าเดิมนะถ้าคุณไม่เปลี่ยนนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี กรกฎ ชาวราศีกรกฎเนี่ยดาวประจำตัวตนุอยู่ในภพวินาศ หมายถึงตัวเองเป็นคนที่กินง่ายอยู่ง่ายนอนนอนง่ายไม่ค่อยชอบที่จะมีเรื่องหรือปัญหากับใคร นะครับชอบอยู่คนเดียวแบบลับๆนะดวงคุณต้องอยู่เบื้องหลังถึงจะดีในดวงชะตา นะครับระวังบริวารนะหรือคนใกล้ชิดจะนำเรื่องเสียหายและความเดือดร้อนมาให้ ในเรื่องของการงานเนี่ยดาวอังคารเป็นเกษตรอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นการงานคุณเนี่ยก็จะมีความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้น นะครับส่วนในเรื่องของการเงินดาวพระอาทิตย์อยู่ในภพปัตตนิวันนี้การเงินของคุณไม่ค่อยดีมีรายจ่ายเก็บทรัพย์ไม่อยู่ นะครับเรื่องรายได้ก็ต้องระมัดระวังนะต้องประหยัดในการใช้จ่าย ระวังเรื่องขัดแย้งกับคนรักคู่ครองด้วยนะครับ วันนี้ในเรื่องความรักก็จะนำโชคลาภมาให้กับคุณด้วยนะครับแต่ให้ระวังนิดนึง อาจจะมีเรื่องทะเลาะกันนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี สิงห์ ราศีสิงห์เนี่ยวันนี้ดาวประจำตัวไม่ค่อยดี นะครับ อาทิตย์เป็นกาลีหมายถึงต้องระวังไฟดูดไฟช็อตน้ำร้อนลวก ถ้าในปีนั้นเนี่ยต้องระมัดระวัง นะครับมีปัญหาและอุปสรรค และอยู่ในภพที่เสียด้วยไม่ค่อยดีนะต้องระวังนิดหนึ่ง ในเรื่องของการเงินดาวพุธก็เป็นอาลี คำพูดคำจาการติดต่อสื่อสารมักมีอุปสรรค บางทีเน็ตไม่ดีติดต่อสื่อสาร ก็มีแต่อุปสรรคติดขัดไปหมด นะบางทีจะกดโอนเงิน เอ๊ะโอนไปยังเน็ตหลุดอย่างเงี้ยเออเป็นงั้นไป นะในเรื่องของการสื่อสาร ส่วนในเรื่องของความรักนะครับ คนรักคู่ครองเนี่ยเป็นคนที่ขยันในการทำมาหากิน นะเพราะฉะนั้นได้คู่ที่ขยันในการทำมาหากินดีแล้วนะครับไม่ใช่ว่าได้คู่ที่ขี้เกียจ สังหลังยาว นะเออเหนื่อยไปก็เท่านั้น ใช่ไหม เออในดวงชะตาส่วนในเรื่องของ งานวันนี้ของคุณก็ถือว่าดีได้รับการสนับสนุนส่งเสริม นะครับ ต่อมาชาวราศีกัน นะ กัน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 นะครับวันนี้คุณจะเป็นคนที่รักความยุติธรรมในดวงชะตาของคุณ นะครับวันนี้ถ้าคุณเสี่ยงโชคหรือการพนันขันต่อต่างๆมีโอกาสที่ดีจะได้ เป็นจำนวนมากนะครับดีในดวงชะตาของคุณ นะเพราะฉะนั้นก็อย่าเสี่ยงอะไรมากมายจนเกินไปเอาพอประมาณก็พอ นะครับในเรื่องของการเงินเนี่ยดาวศุกร์ก็อยู่ในภพพันธุกระดุพระเงินเข้าบ้านในดวงชะตาและความสุขก็เข้าบ้านด้วย นะส่วนในเรื่องของโชคลาภลาภะอยู่ภพกรรมะ นะครับผลประโยชน์ก็ถือว่าดีในดวงชะตาเป็นผลประโยชน์ระยะยาว นะในดวงชะตาของคุณหรือมองทางไกลนะ แต่ก็ต้องระวังจะมีปัญหากับ บริวาร นะครับนะคนที่เป็นคนที่มีตำแหน่งหน้ามีเกียรติยศชื่อเสียงด้วย ต้องระวังไว้นิดนึงนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี ตุลชาวราศีตุลเนี่ยดาวประจำตัวไปอยู่ในภพสัจชะนะมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารกับสังคมเพื่อนฝูง ช่วงนี้เพื่อนเยอะสังคมจะจัด นะครับเพื่อนฝูงและสังคมก็ให้การร่วมมือสนับสนุนที่ดีในดวงชะตาของคุณ ในเรื่องของการเงินเนี่ยดาวพระเกตอยู่ในภพกระดุมพระ หมายถึงการเงินของราศีตุลเนี่ยคุณจะเป็นอมตะ คือแน่นอนไม่ตายได้ง่ายๆพอคุณแบบ เงินมีพอใช้ไปโน่นหมดหมดแล้วโอ๊ยไม่รู้จะหาเงินจากไหนคุณไม่ต้องห่วงเดี๋ยวมันจะมาอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะครับคุณไม่ตายได้ง่ายหรอกเพราะฉะนั้นให้คุณทำงานไปนะครับใช้เงินโดยความ ระมัดระวังสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรม นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเหลือในเรื่องของการเงินการทองของคุณที่ดี นะครับในเรื่องของดาวการงานเนี่ยก็อยู่ภพสู่พระงานที่คุณทำก็ประสบผลความสำเร็จสมหวังที่ดีในดวงชะตา นะ ในเรื่องของการเงินก็ดีนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี พิจิกชาวราศีพิจิกเนี่ยในเรื่องของงานนะครับดาวกัมมะอยู่ในภพสัจชะวันนี้การงานไม่ค่อยดีระวังนิดนึงจะมีปัญหามีเรื่องเสียหายกับสังคมหรือการเดินทางการ ติดต่อสื่อสารต่างๆให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุของการเดินทางด้วย นะครับส่วนในเรื่องของการเงินดาวพระพฤหัสบดีในวันนี้ก็ถือว่ายังมั่นคงดี นะครับการเงินมีความมั่นคงมีความเป็นปึกแผ่นอยู่ นะครับส่วนในเรื่องของ ความรักเนี่ยดาวพระศุกร์อยู่ในภพกระดุมพระคนรักก็คงสนับสนุนส่งเสริมในเรื่องของการเงิน ให้กับเจ้าชะตา นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ชาวราศีธนูดวงคุณในวันนี้จะมีคนให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณในดวงชะตา ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ก็เป็นผลดี นะครับวันนี้ดาวจันทร์เล็งลัคนาก็ถือว่าประสบผลความสำเร็จคนโสดไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิง นะครับหรือเป็นเพศที่สามอะไรก็แล้วแต่นะคุณมีโอกาสได้คนสวยคนหล่อมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารในวันนี้ในดวงชะตา นะครับแหมน่าอิจฉาริษยาอาฆาตแค้นเหลือเกิน <laughs> นะในเรื่องของการเงินวันนี้เป็นอย่างไรโอ้ยการเงินดีมาก <coughs> นะการเงินดีตัวเองน้ำหนักก็จะขึ้นอีกต่างหากนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร มาถึงราศีมังกรเนี่ยให้ระวัง แค่อุบัติเหตุแค่นั้นแหละ ไฟดูดไฟช็อตน้ำร้อนลวก นะครับเรื่องอื่นเงินเข้าโชคลาภมี ดีนะถ่ายแค่นี้พอละไม่อยากคุยกับคนรวยนะคุยแล้วก็มันคุยแล้วมันรู้สึก มันระคายเคืองคัน <laughs> คนรวยมักจะชอบหยิ่ง นะเออเพราะฉะนั้นวันนี้ชาวราศีมังกรคุณจะเป็นคนที่หยิ่ง นะเพราะมีกระตังชอบหยิ่ง ต่อมาชาวลัคนาราศี กุมชาวราศีกุมเนี่ยดวงคุณเนี่ยนะครับมีแต่เสียกับเสีย เออต่างกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องประหยัดในการใช้จ่ายนิดนึง นะครับไม่ค่อยดีไม่ควรที่จะเสี่ยงโชคด้วยนะในดวงชะตาของคุณ นะครับจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับบุตรและบริวาร นะครับมีปัญหาเกี่ยวข้องกับการ หาพารันขันต่อต้องระมัดระวังไว้นิดนึงอาจจะมีปัญหากับผู้หญิง นะ แต่ให้คุณติดต่อกับชาวต่างชาติเข้าไว้ถึงจะดีนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมีน ชาวราศีมีนเนี่ยในเรื่องของการเงินวันนี้ก็ถือว่าดี นะครับการงานก็มั่นคงประสบผลความสำเร็จโชคลาภก็มีเข้ามานะจากสิ่งเก่าๆเดิมๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้คุณก็ไม่ได้มีปัญหาหรืออะไรมากมายนะ ชาวราศีมีนถือว่าดี นะครับช่วงนี้บุตรบริวารก็จะอยู่ติดบ้านเป็นพิเศษไม่ไปไหนนะครับ โอเคอันนี้ครบแล้วทั้งสิบสองราศีนะ เดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ดูให้เพิ่มเติมนะครับว่าดวงคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะ นะถ้าใครยังไม่เคยนะครับที่จะที่ดูดวงชะตากับอาจารย์เนี่ยคุณติดต่อมาดูดวงสักครั้งหนึ่งนะเดี๋ยวก็จะดูให้ นะครับยาวเป็นปีเลยนะเออ หรือถ้าใครสนใจจะบูชานะครับมหายันเพื่อเสริมดวงชะตาให้เป็นมหารวยทั้งในเรื่องของการงานการเงินความรัก นะครับหรือโดยรวมพอแล้วแต่ก็ถือว่าเป็นผลดี นะครับในดวงชะตานะเพราะหลายคนบูชาไปแล้วก็เห็นผล นะครับคือบางคนก็สองอาทิตย์บางคนก็สิบวันบางคนก็ เดือนกว่ามันไม่แน่ไม่นอนแล้วแต่นะครับแต่จากสถิตินะที่หลายคนบูชาแล้วเขาติดต่อกลับมาอาจารย์เนี่ย ก็โดยรวมประมาณสี่สิบห้าวัน นะช่วงนี้คุณก็มีโอกาสที่จะเห็นผล นะครับคุณนำไปไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติธรรมอาจารย์จะมีบทสวดพระคาถากำกับไปให้แล้วคุณก็สวดตามนั้นทุกวัน นะครับเออคุณสวดไปไม่ต้องคิดอะไรมากมายตั้งจิตอธิษฐานเคล็ดลับของอาจารย์นะครับก็คืออยู่ในรักษาศีลห้าข้อนะครับเวลาคุณสวดมนต์จิตใจต้องนิ่งและสงบ และให้คิดแต่ในเรื่องเดียวคือพระพุทธเจ้า นึกถึงพระพุทธเจ้าเขาไว้คุณจะไม่อดตายคุณจะมีเงินมีทองแน่นอน ในดวงชะตานะครับเออนะเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจบูชา นะครับคุณลองเอาไปสักอันหนึ่งก็ได้ นะครับอันหลักอันหลักๆเลยก็มหายันดวงนะโมพุทธายะโภคทรัพย์ครอบจักรวาล นะครับนะอันนี้คืออันหลัก หลายคนที่นำไปบูชาแล้วก็ประสบผลความสำเร็จสมหวังกัน นะครับ โอเค อันนี้นะ ชุด ใบที่หนึ่งนะครับ ชุด ใบที่สอง ชึบ ใบที่สาม นะ จึ๊บ นะ หัน ไม่นั่น เราต้องจัด ค่อยๆจัดลัติจูดใหม่ ให้เวลาสิบวินะครับเริ่ม เจ๊กโง่ชาสีโง่จิกหวยเข้าจับ โอเคนะครบแล้วเพราะฉะนั้นคนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้ฟบ เจ็ดดาบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณทำอะไรลับๆหลบๆซ่อนๆอยู่หรือเปล่า นะครับเอออย่างเช่นงานที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจ อ่าผิดกฎหมายแอบลักลอบทำนะหรือการหลีกเลี่ยงภาษีต่างๆเนี่ยนะครับก็ถือว่าดีแต่ให้คุณระมัดระวัง เพราะฉะนั้นทำอะไรก็ให้ถูกต้องตามกฎหมายดีกว่ามันยั่งยืนกว่าเยอะนะครับอันนี้มันไม่ค่อยยั่งยืนสักเท่าไหร่นะเออบางคนหลีกหลีกเลี่ยงหนีภาษีเนี่ยนะ มีคนไปทำธุรกิจที่ประเทศ ไหนไม่รู้นะ เขามาดูดวงชะตาอาจารย์เนี่ยโดนภาษีย้อนหลังสิบปีแล้วเขาก็จำไม่ได้ด้วยนะธุรกิจในนานก็มีปัญหาในเรื่องคดีความก็ว่าไปก็แล้วแต่นะเออให้คุณระมัดระวังทำในสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายและดีที่สุดนะ ในเรื่องของการเงินระวังการถูกขโมยเงิน นะครับหรืออาจจะมีคนมาหยิบยืมเงินเงินคุณก็ได้ ในเรื่องของความรักระวังรักซ้อนนะครับหรือมีการแอบคบกันหรือได้เสียกันก่อนแต่งงานก็ได้ นะครับ ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่สอง วันนี้คุณได้ครับ หนึ่งเหรียญ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในดวงชะตาถือว่า เด่นนะครับในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว นะเกี่ยวข้องกับของสวยของงามของมีค่าต่างๆนะครับถือว่าดีในเรื่องของการเงินก็จะมีโชคลาภทางด้านการเงินมีลาภลอยด้วยนะครับในเรื่องของความรัก จะมีความพึงอกพึงใจกันซึ่งกันและกัน นะความรักก็จะมีความสุขนะ ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่สามวันนี้คุณได้ฟ เจ็ดถ้วย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยดวงชะตาคุณเนี่ยเป็นคนที่ช่างคิดช่างฝันจินตนาการเจ้าโปรเจกต์นะช่างคิดช่างฝันช่างเพ้อเจ้อไปเรื่อยเปื่อยเฉยแฉะนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานของคุณเนี่ยเหมาะสมกับการใช้จินตนาการหรืองานที่เกี่ยวข้องกับโฆษณาต่างๆหนังสือพิมพ์หรืองานศิลปะนะครับในเรื่องของการเงินก็ใช้จ่ายเงินอย่างฟุ่มเฟือยซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อซื้อต่างๆเข้าสังคมนะครับในเรื่องของความรัก คุณต้องใช้เวลาให้มากกว่านี้นะครับในการคบหาดูใจคนที่คุณ ดูใจอยู่ นะเออต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะครับอย่าเพิ่งหลงอะไรมากมายในเรื่องของความรักนะ โอเคนะครับอันนี้คือคำทำนายพยากรณ์โดยภาพรวมในดวงชะตาทั้งสิบสองราศีนะ ถ้าท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตาอาจารย์หรือบูชามหายันเสริมดวงชะตา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นผลในสี่สิบห้าวันอันเนี้ย แน่นอนเลยนะครับเพราะหลายคนที่ ติดต่อกับมหาอาจารย์นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ